โอ้บรรยากาศครับสวยๆเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวกระบะตู้ทึบ หรือว่ากระบะร่วมขนส่งทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สามมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งงานครับ คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ วันนี้หลังจากไปปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จนะครับ วันนี้ก็ พาครอบครัวนะครับมาเที่ยวที่ หาดบางเสร่นะครับ คุณผู้ชมก็หลังจากไม่ได้เที่ยวทะเลมานานนะครับ ก็ลองไปชมกันครับว่า ตอนนี้ชายหาดเขาจะให้เข้าไปเที่ยวหรือเปล่าครับ คุณผู้ชม ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ทางลงชายหาดบางเสร่นะครับ บริเวณถนน สุขุมวิทนะครับ ซอยเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ นี่นะครับ Welcome to บางเสร่ Beach นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่หาดบางเสร่นะครับ เลี้ยวซ้ายไป โอ้บรรยากาศครับ สวยๆเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหทะเลสวยนะครับ น้ำเป็นสีฟ้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลองขับรถหาที่จอดนั่งนะครับ เดี๋ยวนั่งท้ายรถกินส้มตำกินปูปลาร้ากินอะไรกันนี่ครับ ก็นานๆจะได้หยุด หยุดแล้วก็จะได้ออกมาเที่ยวกันนะครับคุณผู้ชม ก็ชมวิวกันไปก่อนครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับหาดบางเสร่นะครับ นี่ครับแต่ว่าชายหาดปิดนะครับคุณผู้ชมไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับไม่ให้นั่งกินบน หาดนะครับคุณผู้ชมก็ เลยซื้อกับข้าวนะครับมา นั่งกินบนรถนะครับก๋วยเตี๋ยวกับตำ ตำข้าวโพดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพา เดินชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเงียบเหงาครับชายหาดปิดนะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับ นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นพัทยานะครับฝั่งโน้น ส่วนฝั่งทางซ้ายมือนะครับก็ที่เป็นภูเขาก็จะเป็นฝั่งสัตหีบนะครับ ข้ามภูเขาไปนะครับ นี่ครับกับข้าวที่เราซื้อมากิน ก๋วยเตี๋ยวนะครับกับตำข้าวโพด โอ้ยครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมก็ ในเมื่อมันเที่ยวไม่ได้นะครับก็คงต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าเขามาให้ปูเสื่อเขาไม่ให้นั่งดื่มนะครับ ก็ต้องต้องกลับบ้านนะครับวันนี้ก็ปิดคลิปทำคลิปสั้นๆนะครับฝาก คุณผู้ชม ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เอาขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ วันนี้ถือว่าเฟลนะครับเที่ยวไม่สมเที่ยวนะครับก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ